ohowowgood ธนาคารสินค้า โอโห AI ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ บุญ จิตเรานั้นยิ่งใหญ่ เท่าที่ใจอยากให้เป็น บุญ หรือเหรียญบุญเกิดขึ้นจากความศรัทธาในจิตใจที่ดีของทุกคน เหรียญบุญ คือ สกุลเงิน ดิจิตอลในสังคม การเงิน การค้าขาย ยุคใหม่ Modern Money Ecosystem Society เหรียญบุญอาจอยู่ในรูปแบบของ แต้ม คูปอง รางวัล ของขวัญ ในกระเป๋าเงิน บล็อกเชน และแลกกับเงินดิจิตอลสกุลอื่น ๆ ผ่านกระเป๋าเงิน บล็อกเชน มูลค่าเหรียญบุญขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทาน ตามความต้องการและข้อตกลงของ ผู้ซื้อและผู้ขาย ผู้ให้และผู้รับ ผู้โอนและผู้รับโอน ศรัทธาบุญ ทำบุญ บอกบุญ รับบุญ สนใจหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ